สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับผม เมื่อนี้วัน
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งมีนาคม
วันเสาร์
วันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ตอนนี้เปิดภาพมา
เป็น แม่น
เฮามาอยู่ที่ พระธาตุเรนูอำเภอเรณูนครนะครับผมมาไหว้พระขอพรตอนเช้าเช้าขอพรรับโชครับ
แม่น รับโชครับทรัพย์เศรษฐีคนใหม่
เศรษฐีใหม่นะครับผม
<laughs>
<laughs> แล้วก็ มาทำบุญนะครับทำบุญตอนเช้า บูชาดอกไม้ธูปเทียนเขาก็จะไปไหว้ขอพร
แม่น
นะครับ เพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นเข้าไปแล้วเพิ่นจะ เวียนเทียน
ย่างอ้อมเวียนเทียน
เวียนเทียนสามรอบเวียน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 สามรอบนะ
แม่น
เวียนสามรอบ กลับไปเบิ่งก่อนเฮาจะไปทำบุญไปกล่าวคำถวายไปจุดธูปจุดหยังโอ้เพิ่นเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นค่อยจุดเนาะ
ไปเพิ่น แม่น
โอเคนะครับผม
ต้องเวียนเทียนก่อนจั่งออกมาจุด
เฮามาไปทำบุญนำกันนะครับเช้าๆมื้อนี้ พระธาตุเรนู นะครับ อ่าเป็น พระธาตุสีชมพูนะครับ มื้อนี้ก็มี เพิ่นก็มา แต่เช้าก็มี ต่างๆนะครับ อ่ะ เพิ่นก็
ไปย่าง
กลับมาพนมมือแล้วก็เวียนเทียนแล้วก็เฮ็ดนำเพิ่นเนาะ ตอนนี้เขาเวียนเทียนรอบพระธาตุนะครับ สามรอบ
พระธาตุภูมิโอตรงนี้นะครับด้านนอกนี้บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็เข้าไปถึงยอดได้สมมติ ส่วนท่านใดอยากจะทำบุญเขียนชื่อพระธาตุกับพระธาตุซึ่งปีหนึ่งทางวัดทำพระธาตุปีละสี่ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องก็เขียนชื่อตัวเองและคนในครอบครัวที่ไม่ได้มาด้วยนะครับ คนอยู่บ้านเขาก็จะได้อานิสงส์ด้วยจากนั้นท่านก็หย่อนปัจจัยลงในตู้นะครับตั้งพระมหาบูชาทำวันที่จะเจ็ดเป็นปีนะครับก็จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีผู้ใจดีที่ท่านเป็นเลยนะ เดี๋ยวนะครับสำหรับผู้ประกอบการทำที่จิตใจเป็นกุศลสามารถลงทุนดีต่างๆอะไรก็ได้หรือถ้าจะเป็น บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็เป็นได้ ถ้าท่านอยากทำถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟซื้อที่ถวายวัดนะครับก็จะทำบุญผ้าป่านะครับเพื่ออุทิศความสงสารให้กับสามเณรนะครับที่เรียนหนังสืออยู่ที่วัดท่าภูมิก็เชิญที่ถวายก็ได้เลยท่านจะทำไหนก็ได้นะครับเพื่อไปจากนั้นจะรับฝ้ายผูกข้อมือหรือฝ้ายผูกแขนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมขออนุญาตแล้วนะครับ
ก็ครบสามรอบนะครับเราก็จะได้ออกไป
เงินจะได้ไหลทองทองจะได้ไหลมานะครับ
จุดธูปเทียน นะครับ เราก็เวียนเทียนแล้วนะครับแล้วบานนี้ เราจะไปจุด ธูปเทียนนะครับผมแล้วก็วางช่อดอกไม้เนาะ ไป เป็นไง ได้ ไหว้พระธาตุเรณู
อืม
สบายใจเนาะ
ถ้าพี่น้องผู้
สบายใจ
ชื่นใจเนาะ
ใดอยากลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยกรรมลอยสิ่งที่เราทำบ่ดีเด้อคนเราเกิดมาเฮ็ดหยังแนวบ่ดีมันมีหมดทุกคนแหละแต่ไผสิเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายแนวบ่ดี
เราจะไป
อยากลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยกรรมลอยสิ่งที่ทำไม่ดีหนีไปท่านสละเงินแค่ยี่สิบบาท
เราจะไปที่ จุดที่ว่าขายของที่ระลึกเนาะครับ ขายของที่ระลึก
มาบูชาเทียนดอกบัวสีวันเกิดของท่านนะครับ
ไปไอ้
แล้วนำไปลอยเคราะห์ลอยโศก
อิหยังเกาะเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ
ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เดี๋ยวผมจะได้แนะนำ
อ่ะ
ตักบาตร <chuckles>
ว่าทำอย่างไรบ้างนะครับเพราะ
อ๋อ
ไป
โศกโรคภัยมันถึงจะหายไป
ตักบาตรร้อยแปดบ่
อือฮึ
อ่ะ
แล้วจากนั้นเคราะห์ดำก็จะเคลื่อนเคราะห์
ตักบาตรเข้าทางหน้า
เว้าบ่ถูกจักเทื่อ
เหลืองก็จะคลายเคราะห์ปีก็จะหายเคราะห์ทั้งหลายก็จะหนีไปการเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้หลายคนมาทำบุญ
ตักบาตรร้อยแปดนะครับผม
เบิ่งมีอั่นเงินใบยี่สิบบาทบ่
ลอยเคราะห์ลอยโศกแล้วถูกหวย
มี
เฒ่าเออ
ถูกลอตเตอรี่กันนะครับก็อยากจะให้ท่านมีโชคมีชัยกันนะครับ
มีมี เขาจะมาตักบาตรร้อยแปด อันนี้เฮ้ยอ่ะ
ก็เชิญทุกท่านได้เลยนะครับสละเงินแค่ยี่สิบบาทไปลอยที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ
จ้างเขาไหม โอเคเข้ามาตักบาตรกันนะครับ เป็นสตางค์แดงนะครับเป็นสตางค์แดง เหรียญสตางค์แดง
ใส่บาตร
ใส่บาทร้อยแปดครับ
เชิญนะครับสำหรับทุกท่านที่เดินทางสู่สถานวันในช่วงเช้านี้นะครับ ทุกท่านที่มาแล้วถ้าตั้งใจมานมัสการองค์พระธาตุเรณูสิ่งแรกที่ท่านจะทำก็คือ บูชาดอกไม้ธูปเทียน
สาธุ ทีนี้เขาจะมาในโซนของฝากของที่ระลึก อันนี้เป็น กาละแม
อ๋อกะละแม
กาละแม
กะละแม
เป็นกาละแมเป็นของของฝาก
<chuckles>
พี่น้องที่ทำบุญแล้วนะครับถ้าท่านใดอยากจะ
อ่า
ค่ะ
แสดง
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
สนับสนุนพระธาตุเจ้าสามเขานะครับ บริจาคอยู่ทีมงานของสามสีก็มีนะครับ ท่านก็จะต้องบริการได้เลยเสื้อผ้าสีเขียวงามกินง่ายท่านเป็นสีก็สวย
อืม
หรือท่านจะไป ซื้อ
เดี๋ยวเพิ่นจะขายเป็นกระเป๋าเป็นอิหยัง
คือยังยางมาไก่แท้
ฮะ ย่างไปเบิ่งบ่
โอ้ยเนาะ
อืม
พาเพิ่นชมของที่ระลึกไหม ถ้าชมไปเรื่อยๆเป็นกระเป๋ากระเป๋าละผ้าลายมีนะครับ
กระเป๋าบ่
อันนี้ยี่สิบบาท หกใบร้อย อ๋อ
อืม
อ๋อเป็นกระเป๋า คักอยู่ดิ เป็นชิ้นมีนะครับ มีสิ้นมีมี
อันนี้เป็นผ้าหยังผ้าขาวม้าบ่
อันนี้ผ้าขาวม้า
อืม
ผ้าขาวม้าผ้าแพร
นี่อันนี้
อ่า
อันเท่าไหร่วะ สองผืนร้อยอันนี้
อันที่เราไปใส่อาบน้ำใส่นะ มันสิ้นตรงละร้อยห้าสิบ
อืม
สองร้อยยี่สิบก็มีอันนี้สี่ร้อยนะครับ
ถ้าถุงก็ร้อยห้าสิบจ้า
งามๆนะครับถ้าใส่เข้าไปแล้วมันสิ เป็นขึ้นให้หุ่นนี่เห็นไหม
อันนี้
ใส่แล้วเป็นแบบนี้เป็นผ้า
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนั้นพันสอง
อ๋อ
อ๋อ มันจะ
แม่ย่ามย่ามให้เย็บประมาณกี่ใบก่อน
มันจะ เป็นผ้าทอมือ
มันมัน
อันนี้ยาม
อ่าเสร็จแล้วก็บอกบอกหนู
อืม
ว่ายามดีด้วยนี่
อืม
เฮ้ย ไปย่างไปพาเพิ่น
ไข่ คุยกับลูกค้าหน่อยเธอไม่ได้บอกลูกค้า
เฮ้ยนี่หมวกอะ
หมวกไอ้หมวกหมวกถัก
หมวกทักดิ
ผ้าไหมพรม
ไอ้ผมมาห้าสิบบาทตัวนี้ ว่างอีปอง
อันนี้ใบละร้อย
ใบละร้อย
เอาไหม
อ๋อพระอาจารย์เหรอคะ
คือบ่
เออลองใส่เบิ่ง
ลองหมดลองได้บ่จ๊ะ
ได้ได้ลองเลยค่ะลองเลย
<chuckles>
โอ้ยโทษครับ
หนูหยุดสองวันนะคะ
คือว่า
สีอื่นก็มีนะ
อ่าเอาหันให้มันเสียทาง
มันมีสีอื่นก็มี ล้อหลวงพ่อใช้วัน
เป็นจั่งใด
เออ ได้ดีล่ะ
ฮะงามอยู่บ่
อ่า สีสีนี่ก็คืออยู่ เอาวะอะไรก็ได้
เบิ่งกระจกก่อน
เบิ่งเสื้อเสื้อเสื้อนี่เฮ้ย
เออเจ้าใส่คืออยู่บ่
ป้าดเสื้อคือจังอ่ะ
เออ
เออ
มันคอน้อยบ่เจ้าใส่อะ เบอร์ L เด้นี่
อ๋อมันมี มันมีดุมนี่นี่ไงมันมีดุม
อ๋อมันมีหลายสีอยู่เด้
อ่า
นี่
โอ้มีหลายสี
แม่น
เอาสีนี่สีฟ้า
สีนี้บ่
ไปนะบ่ไม่สาว
แต่จะสู้สีนั้นไม่ได้นะ
แต่สูสูสีนี่มันจะสวย
สู้สีนี้บ่ได้บ่ ลองเบิ่งสีแดงมาดู <laughs> เป็นได้ใดมันบ่แม่นแดงแจ๊ดนะ
อืม แดงเลือดแดงไงนะแดงเลือดหมู
อันใดงามกว่า
แดงตับหมู
ฮะ
เออทำก็ทำให้หน้าขาวขึ้นอีก
อันนี้บ่
อ่า
ยิ่งหน้า
เออ เสื้อในตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวไหนคะตัวนี้สองร้อยจ้ะ
อ๋อเสื้อเนี่ยสองร้อย
อันนี้สองร้อย
เออสีนี่มันเป็นสีอันสีสีโบราณเนาะ
อันนี้ งามอยู่สีนี้
สีสีงาม
สีก็มีสีนี้
อันนี้มันเบอร์เบอร์น้อย
นี่ค่ะ
อ๋อ
ไม่พี่ก็เอาเบอร์ใหญ่ก็ได้
อ๋ออันนี้
นี่ตัวนี้ก็สวยนี่ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
จ้ะพี่ใส่เอ็กซ์
อ่าทำทำทำนี่ก็
แอล เลย พี่ใส่พี่จะใส่บอก
แม่นใส่เอง
เอาสีนี้บอก
เอาอยากได้สีนี่ล่ะ
สีนี้จะเอาแล้วหาสีนี้มาใน
สีนี้
เอ็กซ์ แอล นะ
ตัวตัวละเท่าไหร่นี่
สองร้อย
สองร้อยนะ
สองร้อย
ค่ะ ปกติมันก็สองยี่นะให้สอง
เอา
รอเบิ่งเรื่อยๆนะครับรอเบิ่งเรื่อยๆก่อน มันมีเยอะนะครับมีเยอะอยู่
มีหลาย
กระเป๋าใบละยี่สิบบาทจ้า
เอาเบิ่งกระเป๋า
อันนี้ใบละร้อยพี่ ใบใหญ่ร้อยยี่สิบ ที่มีอันนั้นก็จะมากั้นข้าง อันนี้มีซับในด้วย
มียามยามมาละร้อย
จะมีหลายสีข้างในค่ะ
ไปเข้าไปเบิ่ง
อืม
เข้าชมข้างในก็ได้นี่มีหลาย
ข้างในนี่ ป๊าโถเข้าไปข้างในเบิ่งกว้างๆ
อืม
นี่ค่ะ ได้
อือหือ
อ๋อ
ใบใหญ่ก็ร้อยยี่สิบ
อ๋อมันจะเป็นลั่นบักใหญ่เลยนะครับ
อันนี้ยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบบาท
จ้ะสามใบค่ะ ขายพอดี
อ๋อ
จ้ะสิบบาท
มาแต่อุดรครับ
ของฝาก
อ๋อ
ข้างในเป็นหนัง
อันนี้สิบบาท
ครับถ่ายคลิปพร้อม
<laughs>
ป้าโถ เสื้อตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละสองร้อยห้าสิบ
ป้าโถ
พญาสีรถให้
ว่า <laughs> ตัวสีโบราณโบราณ
สีน้ำเงินก็ได้ได้ นี่นี่นี่
อ๋อมันมันมีหลายแบบเนาะ มันมีหลายแบบ อืมตัวนี้เอื้อนเอื้อนผ่ายังครับนี่
อันนั้นผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายฝ้ายเรนู
ใจใส่เย็น
อ๋อมีสีเขียวสีนี่
เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งใน
มีแขนยาว มีหมอห้อม อืม ตัวนี้ก็งามเนาะ
ลายนี้ก็สวย
ตัวนี้งาม ผ้า โอ้ งานงานบุญของเพิ่นไอ้จัดเดือนใดครับ
เดินเดินมีนา
เดือนมีนา
กับอันนี้ได้เดียวกัน
เอองานบุญเดือนสี่สิบอ๋อ
สิบสองก็มีการแสดงนะคะ
สิบสองมีหมอลำใหญ่พร้อมบ่
มีลำค่ะสิบสองกับสิบสามสองวันเลย
อ๋อมีมีมีลำถวาย อ๋อครับ
สิบสองจะเป็นของนักเรียน
คลิป YouTube ครับ ช่อง YouTube
ช่องไหนล่ะคอยจะเฮ็ด
ช่องมินตาสาวลาว
คอยจะเฮ็ดคลิปเดียว
ครับ มินตาสาวลาวเราเป็นสาวลาว อ๋อครับ
ได้ยาอยู่ได้กว่าสิได้
อ๋อ
ซื้อเบิ่งไม่อายจะเย็ดมักแบบไหนหรือเอา
ทางคนได้ยังนะ อันนี้ได้กระเป๋าน้อยปะ
ซื้อกระเป๋าน้อยใส่เงินเหรียญ
ก็ใส่เงินป้าด
ก็ได้
นี่
อย่างต่อนะครับ มีหลายๆก็ โอ้ ผ้าเสือโอ้เออโอ้ตัวนี้ผ้าพิมพ์พิมพ์
มันเป็น
พิมพ์ ผ้าพิมพ์ลายเนาะ
เสื้อผู้ชายมีนะคะ ผู้หญิงผู้ชายสำเร็จแล้วมีจ้าผ้าหมักคนนิ่มดีค่ะ ขายถูกค่ะ
อืม นี่ค่ะ
อาชมให้หน่อยเผื่อถูกตาต้องใจค่ะ กะโหลกมีผ้าขาวม้า
โอ้หลายหลายหลายแบบนะครับ
จ้าหลายอย่างหลายแบบ มีทุกไซส์นะคะ
อ๋ออันนี้คนละสีเดินตัวตัวนี้กับตัวนั้นคนละสีเนาะ
จ้ามันมีสีเข้มสีสีอ่อนนะคะ
อ๋อ อันอันอันยังสีตัวเท่าไหร่เนี่ย
อันสองร้อยห้าสิบแม่ก็สิลดให้อยู่
อ๋อโอ้คนละคนคนละคนละสีก็มี
จ้าคนละสีก็มีเบอร์ใหญ่ก็มีค่ะ
อ๋อ
อ่ะแม่ประเดิมสองร้อยเก้า อยากประเดิมเมื่อวานก็ไม่ได้ขาย
<laughs>
อันนี้พามักโคนเลยนั่ง
พื้นจังหวัดนี่
ร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้ผ้าพันข้อบ่
นิ่ม
ใช่พันข้ออันบ่นี่
เฮ้อ
เนื้อเป็นผ้าขาวม้า
เป็นผักขาวม่าพื้นใหญ่ค่ะเดี๋ยวที่กลางให้เบิ่ง เฮ็ดได้หลายอย่างปูโต๊ะได้คุ้มได้
โอ้
เอาไปตัดหยังก็ได้
โอ้ใหญ่แต่นี่
จ้าใหญ่ตัดชุดแซกชุดหยังได้เลย
อืม
เอาไปปูโต๊ะได้
เอาลงมา ย่างเบิ่งกันเด้อ
ได้
ผักขมาได้ได้ไล่หน่อยได้
อุ้ย
ไล่ใหญ่ต้องได้โลอีก
เอามากินผู้ไทยเลย
เป็นชุด
โอ้โห <laughs> ชุดยาวก็มี อ๋อ มีก็มีอ่าแบบอ่ามีแต่ทรงทรงมันจะมีทรงเดียวกันนะครับผม เป็นทรงเป็นทรงเดียวกันขายคือกันราคาเดียวกัน
อืม
ถามได้
เพราะอันนี้คือสีงามแต่เป็นมันสีสดๆนะของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
ของผู้ชาย
ผ้าย่างดีค่ะ
แต่ว่ามันพันหาเลยอันนี้พันสามกับพันห้า
อันนี้ของผู้หญิง
แม่น ของผู้หญิงเหรอ
อ๋อ
อันนี้ที่เป็นผ้าที่ขึ้นชื่อของเรนูของแท้ที่ว่าสีบ่ตกนะโอ
อ๋อ
มันมั้นมันเสือตัวนี้บ่
อันนั้นตัวนี้สาวอันนั้นตัวนี้
ฮะ
อ่า
อืม
สาวสาว
อันติดตามเบิ่งเพิ่นอยู่เด้
อ่าขอบคุณเพิ่นนี่
ขอบคุณ
นี่นี่
สวัสดีเพิ่นนี่
ค่ะ
ค่ะแอบเบิ่งอยู่เพิ่นสวย
<laughs> บ่
<laughs> สวยอยู่บ่
จ้ายังได้ว่าอยู่เพิ่นคือได้แฟนผู้งามแท้ยังคืนน่ะเขาไปเบิ่งเพิ่นดูอยู่เด้ค่ะ
<laughs> เออครับครับ
เพิ่นพากันไลฟ์สดนี่นี่จำเพิ่นยิ่งเพิ่นได้เลยนี่อันเพิ่นอยู่อันแต่แต่บ่ได้กดติดตามแต่แอบเขาไปเจาะเบิ่งเพิ่นอยู่
ครับ เออขอบคุณเลยครับผมอ่ะ
อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะค่ะจำได้เลยนี่
<laughs> สาวมินตา
ค่ะสาวมินตาคนสวย
อ้าว
ค่ะ
เอาจัก
อันนี้สิเป็นเสือของเรณูนครค่ะ
ที่ที่เพิ่นอ่าใส่ล่ำใส่ที่ที่เพิ่นใส่ชุด
แมน บ่แมนค่ะตัวนี้คือเขาจะใส่สำหรับหน่วยงาน
อ๋อ อ๋อใส่หน่วยงาน
อ๋อ
หน่วยงาน
บ่บ่แม่นสำหรับโอ้นี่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 
ค่ะอันนี้คือใส่ลำค่ะไอ้สาวมินตาไปใส่โซ่แน่
เจอแล้วนี่นี่ นี่เป็นชุดอ่าของผู้
<laughs> คนอ้วนๆเนี่ย
อ๋อบ่อ้วนดอกน่ารัก
อ่าผู้ไทยเรนูนี่ที่เพิ่นใส่ฟ้อนโอ้
มินตาสวยอยู่ แต่ตัวจริงเพิ่นงามกว่าในอัน
งามงามกว่ารูปบ่
ตอนงาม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 ตอนเพิ่นไล่เขาไปเบิ่งอยู่ตัวจริงเพิ่นงามอีหลี
อืม
สวยสวยดูได้ค่ะไม่ซื้อีไม่เป็นไร
นี่ส อันนั้นเท่าไหร่เนาะตัวนั้น
สองร้อยห้าสิบค่ะย่างเขาไปเบิ่งเลยจ้า
โอ้ย
เฮ็ดจังไดพากันมาเที่ยวบ่ฮู้จังได
มามาเที่ยวกับมาอั่น
อืม
อ่าเพิ่นมาอ่าเบิ่งเพิ่นถ่ายเอ็มวีนำอยู่นี่ครับอยู่
อันเดหมวกนี่ก็มีอยู่เด้
อยู่ใส่อยู่
พระธาตุนี่ อยู่นี่ล่ะตอนนี้กำลังพากันถ่ายอยู่เฮียนเนี่ยมั้ง
อ๋อของนายกบ่
บ่ครับของบ่ครับของอันเพิ่นให้บ้านนาโดนครับ
นายกรัฐบ่ โอ้บ้านนาโดนเออบ้านนาโดนเพิ่นก็มีอันนั้นอยู่ตัวหลัก
อืม
ครับ
อันเวลาเพิ่นมานะเพิ่นพวกอันอันนั้นเขาเจ้าก็ไปถ่ายทำกันอยู่ตัวนั้นเป็นเฮาเย็บเองค่ะอยู่ที่ราคาตัวละสองร้อยห้าสิบก็ลดให้เพิ่นได้อยู่จ้า
อ๋อ อ๋อเอาพิเศษเนาะตัวนี้เนาะใส่ผมมีบ่นี่มัน
มีค่ะ
มันสิใส่ได้พอดีบ่นี่
เจ้าซื้ออ่าใส่ไปยัง
ฮะ
มีทุกเบอร์
อ๋อใส่ไปวัดไปว่านั่นนี่
โอ้ยเอา ใส่อัน
ใส่ถ่ายคลิปอันนี้เท่เด้นี่
ไปให้สาวมินตาเบิ่งแน่ใส่เบิ่งแน่สาวมินตาคนสวย
ฮะ อ๋อเดี๋ยวนะ
เพิ่นเป็นคนนั่นเป็นคนบ่ค่อยเว้าเนาะ
เหมือนกับว่ามันเป็นชุดอ่าชุดซาฟารี
แม่น
ซาฟารีใส่ไปวัด
เพิ่นจะเอาแขนสั้นแขนยาว
เห็นฮะชุดใส่เหรียญใส่เหรียญซื่อๆ
เอาชุดใส่เล่นซื่อๆ
เออนี่เด้
เอาให้เพิ่น
ตุ้มนี่ก็สองร้อยห้าสิบคือกันนี่
แม่นค่ะก็ลดได้อยู่จ้าลดได้
นี่ชุดแบบนี้
อืมแบบ
อยู่มาแต่ถ้าเป็นชุดอยู่ในหุ่นน่ะมันจะใช่สาวผู้ไทยเรนู
อา อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเสื้อเรนูนครอันนี้ก็ใส่ดีค่ะ มันมันจะเบาแล้วก็
อันนี้ของอันนี้ของผู้ชายเนาะ
แมนค่ะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้
ผู้หญิงกับผู้ชายก็ใส่ได้
คู่
มันเป็น
คู่กันก็ได้
ผ้าฝ้ายนุ่งมันบ่ฮ้อน
อ๋อ
แมนมันเป็นผ้าฝ้ายเนื้อ
เอาขั้นสันเอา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 แบบนี้เอา
เพิ่นสิเอาเบอร์
เอา
น่าสิเป็น เอ็กซ์ แอล เนาะ
เอ็กซ์ แอล
คุณมิตาก็ใส่บ่บ่ใส่บ่ใส่เป็นคู่กันบ่
แต่ว่า บ่
ถามได้นะคะ ลูกค้าเข้าดูได้เลย
เอาสีหยังนี่เอาสีอันนี้มันมืดโพด
มืดเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาสีให้
นั่นบ่
เอาแขนยาว
นี่ สีแบบคล้ายๆออกแบบ
เนาะ
ออกออกออกสีแบบอันคือสีคล้ายๆโบราณจักหน่อย
แต่ว่า จาง
สีครีมเนาะอันย่างเบิ่งล็อกนั่นดูหนูแขนไว้มีอยู่บ่อัน
อ๋อ
ถ้าบ่ได้เดี๋ยวหนูสิคนในตู้ให้
มีอ่ามีแขนยาว
เอาสีโกโก้
สีโกอ่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาดูสีน้ำตาลให้
อ๋อ
สีนี้มันกะ
สีน้ำตาลสีน้ำตาลคักบ่
สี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 ครีมนะคะเดี๋ยวหาสีครีมให้เพิ่น
เป็นผ้าเรนูนะครับ เป็นชุดของเรนู ของเรนูแท้นะครับ ตัวนี้นี่อ่าผ้าสีน้ำเงินแล้วก็แถบแถบอ่าสีแดงนะครับผ้าถุงสีแดงอ่าผ้า อันนี้เป็นชุดฟ้อนล่ำนะครับ
ป้าถูกได้ไหมยัง
ได้ ได้ได้ได้สีนี้
ใส่เบิ่งเบิ่งดู
ก็ได้ได้สีนี้พอดี
งามอยู่
มันมัน
สีนี้
อยากได้สีเป็นสีเข้มเข้มๆสีอ่าสีอันนักรบโบราณ <laughs> แต่ว่า
เอ้าอันนั้นออกหัวหัวหัวไม่หล่นล้นแล้ว
ฮะ
ตั้งใต้ขาเจ้าอ่า
ห่วยก็อยากลนเกือบไม่เห็นตัวนี้
อืม
โอเค เดี๋ยวจังค่อย
มักสีเขียวว่าสั่น
ได้สีเขียว
มื่อนั้นอ่าลูกชายซื้อมาให้สีเขียว
กับสีเขียว
มืด
<laughs> มันธรรมดา เดี๋ยวเขาจะไปที่อ่าที่มันกำลังจะเตรียมไทย เอ็ม วี
นี่บ่
อ่า มาพาไปเบิ่ง
นี่สาวผู้ไทย
มามาเช็คอินก่อน
เออนี่
เห็นไหมนี่มาฮอดแล้ว มาฮอด
มาหอดยัง
มาฮอดเมืองเว มาฮอดเมืองเวเรณูนคร ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพว่าซั่นครับเมืองเวอ่ะเฮามา มาที่กองถ่ายนะครับ จะเปลี่ยนตำแหน่งเลยครับบัดนี้ นี่เป็นนางรำนะครับ นางรำที่จะเตรียมรำในงานนี้ ตอนนี้กำลังเอ่อจัดเสร็จกองถ่ายน้อยๆน้อยๆนะครับ คงจะน่าจะล่ำทั้งเวทีบ่นะครับ มีเวทีก็แค่นี้นะ <laughs> ง่ายๆ งานถ่าย ครับ
เราบินกวางนะ
โอเค
พอไหม
<laughs> พรบ่เป็น <laughs> บ่คือดอก
<laughs>
<laughs>
โอเค เดี๋ยวมาชมจะมาชมเฮือนกันนะครับเฮือนผู้ไทย ยินดีต้อนรับสู่เมืองเมืองเวนะครับ เมืองเว เรณูนคร อันนี้เป็นเฮือนผู้ไทยนะครับเป็นจำลองออกมาเป็นย่อส่วน จะมีบันไดขึ้นเป็นเฮือนแฝดนี่เนี่ยครับนี่เฮือนผู้ไทย อ๋อ คักนี่ครับนี่ นะครับ
อ่าในขณะนี้ตอนนี้เราอยู่เฮือนผู้ไทย
เฮือนผู้ไทยนะครับเฮือนผู้ไทยไปหามาแวนะครับไปพุ่นกินป่ามาพี่กิน
<laughs> <chuckles>
เขานะครับผม
อ่าหลังนั้นหยังอ่าเรือนหยัง
อ่า ถึงฮอดแล้วเมืองเว เมืองเว
อืม
เฮือนเป็นเฮือนโบราณเมืองเวนะครับผม
แม่น
อันในขณะที่รอ รอถ่าย เอ็ม วี นะครับก็ สำหรับคลิปนี้คงจะเอาไว้สำหรับก่อน
แม่น
ติดตามในคลิปต่อไปเด้อนะครับผม
แม่นเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เนาะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน
ของฝาก ก็ได้เสื้อตัวหนึ่ง
ได้เสื้อตัวหนึ่งหรือว่าจะเปลี่ยนเลยว่านี่จะนานๆผมน่าจะเปลี่ยน
อืม เปลี่ยนใส่อันนี้แล้วบ่
นะ แมนจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเสื้อใหม่เลย
<laughs>
อ้าวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าสบายดี